โอเคครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ภาษาอังกฤษกับพ่อบ้านใจดีแล้วนะครับ วันนี้ครับจะมาศึกษาด้วยกันครับ มาเรียนด้วยกันครับ วันนี้เราจะมา เรียนเกี่ยวกับ เรื่องสีนะครับ เรื่องสีนะครับ โอเคนะครับ เรื่องสีใช่ครับ โอเคครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากจะ เชิญชวนให้คุณผู้ชมครับมีโอกาสได้เข้ามา กดไลค์ติดตามเพจของพ่อบ้านใจดีใน Facebook ส่วนใน YouTube ก็คือ พ่อบ้านใจดีเหมือนกันเราอย่าลืม กด Subscribe ให้กับพ่อบ้านใจดีเพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับในการทำต่อไปนะครับ สีนะครับสีนี่เราเคยเรียนตั้งแต่เด็กอนุบาลจนถึง ประถมอะไรก็เราก็เรียนมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอาจจะ ยากนิดหนึ่งสำหรับ ถ้าเราไม่จำบางทีจะจำไม่ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเรียนด้วยกันนะครับ ฉะนั้นพ่อบ้านใจดีก็จะมาสอนให้ มาสอนหรือมาเรียนด้วยกันพูดง่ายคือมาเรียนด้วยกันครับ วันนี้สีนะครับก็คือภาษาอังกฤษก็ว่า color color นะครับ คือสี สีไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามสีเราจะเห็นสีเป็นกล่องเป็นกล่องก็เรียกว่า color นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป blue blue คือสีน้ำเงินนะฮะ ถ้าเราจะเห็นสีน้ำเงินก็คือภาษาอังกฤษว่า blue นะครับ คำต่อไป red นะครับ red คือสีอะไรนะครับ ไปดูกัน สีแดง สีแดงคือ red นะครับ คำต่อไป pink pink ครับ pink ก็คือ สีชมพูนั่นเอง สีชมพูนั่นเองนะครับ P I N K pink ก็คือสีชมพูนะครับ สีต่อไปนะครับ orange orange ครับ orange ก็คือสีส้มครับสีส้ม orange สีส้มนะครับ คำต่อไปนะครับ yellow yellow ก็คือสี อะไรเอ่ยสีเหลืองนะครับ yellow ก็คือสีเหลืองนะครับ Y E L L L O W yellow นะครับ สีเหลือง คำต่อไป สีดำครับ ก็คือ black black สุดท้ายจะลงท้ายด้วย K นะครับ B L A C K black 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 สีดำนะครับ คำต่อไป Green green ครับ green ก็คือ สีเขียวนะครับ อย่างเช่นใบไม้เนี่ยครับ green นะครับสีเขียว สีเขียว G R E E N นะครับ green สีเขียว ครั้งต่อไปนะครับ brown brown นะครับ สีน้ำตาลสีน้ำตาลนั่นเองคือ brown นะครับ brown B R O W N brown สีน้ำตาลนะครับ โอเคคำต่อไป white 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 นะครับ คือสีขาว W H I T E white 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 ก็คือสีขาวนะครับ คำต่อไป คำต่อไป silver silver คือสีอะไรนะครับ สีเงิน silver silver สีเงินนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะว่าสีส่วนมากจะมีแต่สีแดงสีเขียวที่แบบ เราเห็นบ่อยนะครับแต่สีเงินเราจะเห็นยังไม่ค่อยเห็นนะครับ silver นะครับ ไปต่อไป นี่ครับคันนี้ G O L D E N golden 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 ครับ สีทอง gold ก็คือสีทองนะทองก็คือ gold แต่ถ้าสีทองก็ golden golden อ่านให้แบบรวบไปเลยนะครับ golden นะครับสีทอง คำต่อไปนะครับ คำนี้ก็คือ T U R Q U O I S E อ่านว่า turquoise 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 นะครับ สีน้ำเงินอม เขียว สีน้ำเงินอมเขียวนะครับ turquoise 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 นะครับ คือจะมี ตัว Q เข้ามาด้วย turquoise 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 นะครับ สีน้ำเงินอมเขียว คำต่อไป นี่ครับ คำต่อไป G R E Y สีเทาอ่านว่า gray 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 นะครับสีเทานะครับ คำต่อไป สีนี้คุ้นๆครับ สีม่วง สีม่วงก็คือ purple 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 สีม่วงนะครับ โอเคคำต่อไปนะ คำต่อไป cream cream สีอะไรเอ่ย cream สีครีม ครีมสีครีมสีครีมก็คือ cream cream นะครับ คำต่อไป ปึ๊บ B R O N Z E อ่านว่า bronze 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 จะมีตัว Z เข้ามาทีหลังเลย Z E ก็อ่านไปเลย bronze bronze นะครับ คำต่อไป นี่ครับตัวนี้ K H A K I อ่านว่า สีอะไรเอ่ยคากิ สีกากินะครับคากิก็สีกากิ กากิสีกากีสีกากีคล้ายๆเสื้อของชุด ลูกเสือนะครับสีกากีนะครับ โอเค ต่อไป ตัวนี้ L N D I G O อ่านว่า สีอะไรเอ่ยครับ สี คราม สีคราม indigo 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 นะครับ indigo สีคราม สีคราม คำต่อไป L I G H T B L U E อ่านว่า light blue light blue light blue สีฟ้า หรือว่า blue ก็ได้นะ light blue สีฟ้านะครับ สีฟ้า light blue นะครับโอเค โอเค ต่อไป D A R K B L U C สีน้ำเงินเข้ม อ่านว่า dark blue dark blue dark blue นะครับสีน้ำเงินเข้ม dark blue นะครับ โอเคอันต่อไป โอเคมันจบแค่นี้นะครับ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณที่เป็นเพื่อนร่วมฝึกด้วยกันนะครับ และก็อีกครั้งนึงก็ขอบคุณที่กดติดตามนะครับก็ขอบคุณที่รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ร่วมฝึกด้วยกัน กดไลค์กดแชร์ อะไรก็จะ ให้เรื่อยๆนะ